เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ยังคงมาติดตามการช่วยเหลือน้ำท่วมพี่น้องภาคใต้กันนะคะโดยวันนี้ค่ะเมื่อที่เราได้เกริ่นไปในช่วงแรกเลยนะคะว่าตอนนี้อุทกภัยภาคใต้เนี่ยก็เริ่มจะคลี่คลายกันมั่งแล้วละค่ะแต่ว่าการช่วยเหลือโดยเฉพาะของกองทัพภาคที่4นี่แหละค่ะเขามีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขนะโดยเขาบอกว่าต้องทำทันทีความทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้นะคะแต่ว่าการช่วยเหลือที่ไปเข้าถึงแล้วเนี่ยมีอะไรกันมั่งนะคะวันนี้ทางรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากพันเอกวัชรกรอ่อนเงินค่ะโฆษกกองทัพภาคที่4นะคะมารวมพูดคุยกับเราในรายการอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เบาเกี้ยงคุณอ้อมและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านโฆษกครับภาพรวมสถานการณ์ความเสียหายในพื้นที่ภาคใต้ของเราเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับวันนี้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย ปัจจุบันก็ถือว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายในหลายพื้นที่นะครับใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ก็ยังคงมีในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับยังมีน้ำท่วมขังในบางจุดเช่น ในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ สำหรับในเรื่องของสภาพการสัญจรในพื้นที่นะครับเส้นทางสายหลักเนี่ยสามารถสัญจรได้ตามปกติทุกเส้นทางแล้วแต่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเนื่องจากพี่น้องประชาชนเนี่ยจะนำรถยนต์รถจักรยานยนต์และก็สิ่งของภายในบ้านหนีน้ำขึ้นมาอยู่บนถนนกันนะครับ ในส่วนของเส้นทางสายรองในบางสายเนี่ยรถเล็กยังคงต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเนื่องจาก ยังมีน้ำท่วมขังบริเวณผิวถนนอยู่บ้างในบางจุดนะครับซึ่งก็น้อยมากๆแล้วนะครับถ้ายังไม่มีฝนตกลงมาซ้ำนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังคงมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวม3จังหวัด11อำเภอ58ตำบล 30,992 ครัวเรือนนะครับปัจจุบันครับ
ค่ะก็ถือว่าเบาใจได้บ้างแล้วเพราะว่าเริ่มจะคลี่คลายกันไปแล้วนะคะคราวนี้ค่ะทางด้านของกองทัพภาคที่4ค่ะได้รับข้อสั่งการจากผู้บัญชาการทหารบกในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับต้องขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ท่านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านมีความเป็นห่วงนะครับในสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งท่านทราบดีนะครับว่าในห้วงปลายเดือนตุลาคมของทุกปีในพื้นที่ภาคใต้บ้านเรานะครับจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน และก็อาจจะมีร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านซึ่งจะทำให้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในบางพื้นที่ท่านจึงได้สั่งการให้มีการเตรียมความพร้อมของชุดช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่ง ในส่วนของกองทัพภาคที่ 4 เองเนี่ยโดยท่านพลโทไพศาลหนูสังท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 และศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติกองทัพภาคที่ 4 ก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของกองทัพบกนะครับก็คือการพร้อมทุกยามเมื่อเกิดภัยพิบัติพร้อมกันนี้นะครับก็ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าการบรรเทาทุกข์ของประชาชนต้องทำทันทีเพราะความทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ โดยเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ซักซ้อมการปฏิบัติมาตั้งแต่ก่อนเกิดสถานการณ์ แล้วก็เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเราก็ได้มีการแบ่งขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยออกเป็น4ขั้นด้วยกันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของขั้น
ค่ะ
เตรียมการก่อนเกิดภัย ขั้นก่อนเกิดภัยขั้นระหว่างเกิดภัยและขั้นหลังเกิดภัยนะครับในส่วนนี้ทุกท่านก็คงจะพอจะทราบดีนะครับโดยในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับเราก็จะใช้กลไกจิตอาสาพระราชทาน ในการบูรณาการการปฏิบัติร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะครับทั้งในส่วนงานบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัด ระดับพื้นที่ท้องถิ่นทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาในการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบและก็รวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับในส่วนนี้เราใช้กลไกจิตอาสามาในการบูรณาการการช่วยเหลือร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
โดยสำหรับในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อืมครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีในส่วนของสบต.หรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เป็นแกนกลางหลักในการที่จะประสานการปฏิบัติในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งในและนอกพื้นที่ นะครับโดยในส่วนของกองทัพที่ 4นะครับในส่วนนี้ ในฐานะของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพที่ 4เนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพที่ 4ส่วนหน้าขึ้น ที่มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแห่งนี้นะครับเพื่อ บริหารจัดการการใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางทหารนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติให้กับทางสบต.อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ครับผม
ค่ะ
อืม นะครับ เอาเลยครับในส่วนของการช่วยเหลือช่วงแรกครับท่านครับตอนระดับน้ำสูงๆเนี่ยกองทัพภาคที่ 4ของเราทำยังไงบ้างครับช่วงนั้น
สำหรับในช่วงแรกๆเนี่ยจากการที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้แจ้งเตือนสถานการณ์กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและก็เตรียมขนย้ายสิ่งของที่เสียหายและสิ่งมีชีวิตไปไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้วพอเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นเนี่ยก็ได้มีการอพยพคนและสัตว์เลี้ยงไปไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยและขนย้ายสิ่งของ ไปไว้ยังพื้นที่สูงนะครับหลังจากที่เราได้มีการแจ้งเตือนก็เป็นไปตามแผนนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับแต่น้ำมาเร็วมากจริงครับ
ค่ะ
หลายบ้านก็ขนย้ายกันไม่ทันเลยทีเดียว ก็จะค่อนข้างเกิดปัญหาอยู่บ้างหน่วยทหารเองที่เข้าช่วยเหลือนะครับก็จำเป็นที่จะต้องให้ความเร่งด่วนกับบุคคลกลุ่มเปราะบางแล้วก็บ้านเรือนที่มีผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ และ โรงพยาบาลในพื้นที่เนี่ยเป็นลำดับต้นๆนะครับ
อืม
จากนั้นก็จะเป็นการเข้าช่วยเหลือบ้านเรือนของประชาชนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็สถานการณ์สำคัญที่สถานที่สำคัญอื่นๆนะครับซึ่งก็สามารถเข้าช่วยพร้อมไม่สามารถเข้าช่วยพร้อมกันได้ทุกหลังทุกพื้นที่นะครับเราต้องจัดลำดับความเร่งด่วน
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วก็มาถึงในตอนนี้ขณะนี้กันบ้างท่านโฆษกคะตอนนี้เนี่ยค่ะสิ่งที่ประชาชนในแต่ละพื้นที่ยังมีความต้องการการช่วยเหลือในเรื่องไหนอีกไหมคะเช่นสาธารณูปโภคหรือใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้ครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องการในตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งพวกน้ำดื่ม หรือรวมถึงยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านนะครับเนื่องจากในหลายๆชุมชนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ออกไปประกอบอาชีพกันเลย นะก็ไม่มีรายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการในส่วนของ ข้าวสารอาหารแห้งวัตถุดิบเหล่านี้มาประกอบอาหารเลี้ยงชีพนะครับ ในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนที่ เราได้มีการแจ้งเตือนไปเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้มีการกักตุนอาหารไว้นะแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะร่อยหรอแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้เองนะครับทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
กองทัพภาคที่ 4ส่วนหน้าก็ได้มีการเปิดศูนย์รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ที่ค่ายเสนารรงค์มณฑลทหารบกที่ 42 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแห่งนี้ครับ
ครับ
หรือที่เบอร์ติดต่อ 074 586 685 และ 074 536 782 หรือจะมาบริจาคด้วยตัวท่านเองก็สามารถดำเนินการได้เช่นกันครับ
อืมนะคะตอนนี้ก็คือต้องการข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็รวมไปถึงยาด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะสถานการณ์หลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะ
ใช่ครับ
ครับ
เข้าสู่เกือบจะปกติกันแล้วค่ะแต่ว่าความเสียหายแน่นอนว่ายังคงเหลืออยู่ทางด้านของกองทัพภาคที่4ค่ะเราเข้าไปช่วยเหลือในการฟื้นฟูพื้นที่ยังไงกันบ้างคะ
อืม
ก็ตามที่เรียนไปในข้างต้นนะครับว่าในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของเราเนี่ยแบ่งเป็น4ขั้นซึ่งขณะนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติก็จะอยู่ในขั้นของการหลังการเกิดภัยนะครับหรือที่เราเรียกว่าขั้นฟื้นฟูนั่นเองนะครับซึ่งในขั้นนี้เราก็ได้จัดกำลังจากกองร้อยช่วยเหลือประชาชนเนี่ยร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เข้าดำเนินการฟื้นฟูอาคารสถานที่และบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน เพื่อให้กลับคืนสู่สภาพปกติให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ซึ่งความเร่งด่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่มีความจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับนั่นก็คือโรงพยาบาลและสถานศึกษา นะครับเพื่อให้สามารถกลับมาใช้บริการได้เหมือนเดิมไ
ค่ะ
ครับ
ด้เร็วที่สุดนะครับรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่มีความจำเป็นในโอกาสต่อๆไปครับ
อืมค่ะกำลังพลของเราเพียงพอใช่ไหมคะท่านโฆษก
ครับผม เพียงพอครับมี
อืม
7,200 นายครับก็ถือว่าเยอะเลยที
อืม
อืม
เดียว
อืม
เรามีการแบ่งทีมเป็นยังไงบ้างครับท่านโฆษกครับ
และ ในส่วนนี้เนี่ยเรามีกองร้อยช่วยเหลือ ในพื้นที่ในระดับจังหวัดเนี่ยเราได้แบ่งมอบให้กับ
ครับ
หน่วยทหารระดับมณฑลทหารบกประจำพื้นที่ครับเป็นหน่วยที่รับผิดชอบในระดับจังหวัดครอบคลุมทั้ง14จังหวัดภาคใต้และเรามีหน่วยระดับกองพันที่รับผิดชอบระดับอำเภอหรือที่เราเรียกว่ากองพันประจำอำเภอนะครับ
ครับ
รับผิดชอบในระดับอำเภอทั้ง151อำเภอครอบคลุมพื้นที่14จังหวัดครับ
ครับ
ในส่วนของชุดช่วยเหลือประชาชนของเราเนี่ยก็จะมี46ชุดซึ่งจัดจากกองพันประจำอำเภอเนี่ยกองพัน ละ1ชุดนะครับกองพันประจำอำเภอซึ่งก็จะมีในส่วนของกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยอีก2กองร้อยซึ่งเป็นกองร้อย
อืม
ยุทโธปกรณ์พิเศษนะครับทั้งที่มีพวกสะพานแบริ่งที่เราเห็นในข่าวครับอันนี้คือยุทโธปกรณ์พิเศษที่ทางกองทัพมี
อืม
นะครับในส่วนนี้เรามีกำลังพลทั้งสิ้นเนี่ย 7,200 กว่านาย
อืม
ในส่วนของ ทหารเองนะครับแต่ในการที่เราเข้าไปดำเนินการเนี่ยเราก็ร่วมกันกับ ทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงกลุ่มจิตอาสาทั้งจากส่วนกลางหรือว่าจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่นะครับในส่วนนี้เราระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับช่วงนี้ครับท่านโฆษกครับอาจจะมีพี่น้องนะครับหน่วยกู้ภัยกู้ชีพหรือภาคส่วนต่างๆลงไปในพื้นที่เป็นจำนวนมากเนี่ยเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ในสถานการณ์เนี่ยเราก็มีหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่นะครับที่มีการ เฝ้าระวังสถานการณ์อยู่อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น กลุ่มของพี่ๆกู้ภัยกู้ชีพต่างๆที่ลงมาช่วยเหลือจากส่วนกลางนะครับก็อันนี้ปลอดภัยครับมีหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่เนี่ยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะให้ท่านโฆษกได้ย้ำช่องทางอีกครั้งหนึ่งค่ะในการที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของจำเป็นผ่านทางกองทัพภาคที่ 4 รวมไปถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะว่าทางกองทัพบกจะไม่ทอดทิ้งประชาชนเชิญค่ะ
ครับผมสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคสิ่งของที่จำเป็นนะครับทั้งน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านนะครับก็สามารถบริจาคได้ด้วยตัวท่านเองที่มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือสามารถประสานทางโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ 074 586 685 และ 074 536 782 สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่งต่อทานน้ำใจกันมาอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะครับสิ่งของทุกชิ้นของท่านเราจะนำส่งถึงมือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับและก็ขอยืนยันว่ากองทัพจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสและเราจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านโฆษกครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่เบา
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณและ ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
เกี้ยงคุณอ้อมและคุณ
ค่ะ
พันเอกวัชรกรอ่อนเงินนะครับโฆษกกองทัพภาคที่ 4ครับ